กรณีที่นายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง ได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองให้เข้าไปช่วยเหลือ ตำรวจภูธรเมืองระยองติดตามจับกุมชายในหมู่บ้านคนหนึ่งค่ะมีประวัติและพฤติการก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศกับเด็กชายซึ่งมีอายุระหว่าง สิบถึงสิบสี่ ปีกว่า สิบ คน หลังจากที่ชาวบ้านเขารู้เนี่ยค่ะว่ามีเด็กๆได้รับผลกระทบเขาก็จับกุมตัวเอาไว้แล้วก็ทำร้ายร่างกาย ระหว่างนั้นตำรวจได้รับแจ้งค่ะก็เข้ามาช่วยเหลือนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลระยองเนื่องจากเข้าใจว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกายผู้ก่อเหตุเนี่ยฉวยโอกาสหลบหนีไปนะคะก็เลยทำให้บรรดาผู้ปกครองที่เด็กๆถูกล่วงละเมิดทางเพศกำลังหวาดวิตกว่าผู้ก่อเหตุจะกลับมาก่อเหตุกับเด็กๆอีกค่ะ เนื่องจากในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย พอมีเหตุการณ์และในระหว่างที่เขาหลบหนียังไม่มีหมายจับออกมาในกระบวนการทางคดีอยู่ระหว่างการสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพประสาน ตำรวจเนี่ยประสานสหวิชาชีพให้เร่งสอบปากคำนะคะเพื่อที่จะเสนอออกหมายจับภายในวันนี้ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่าศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วนะคะในข้อหากระทำความผิดฐานนำพาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อกระทำอนาจารกระทำชำเรามีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งหาเบาะแสค่ะเนื่องจากถือได้ว่าเป็นบุคคลอันตรายถ้าปล่อยไว้จะเป็นภัยต่อประชาชนค่ะ